พวกเราเหล่าสาธิตศิลปากร ไม่อาทรมันเรียนเพียรขยัน หมายรักสามัคคีดุจชีวัน บากบั่นมุ่งนำไทยพาดุงชัย พวกเราเหล่าลูกศิษย์พิฆเนศ จะประเวทกีฬาพานิสัย ซื่อสัตย์สุจริตจิตอาลัย พลีชีพไทยเชิญ
นายชื่ออะไรกันอะ
เราชื่อไอนะ อยู่แผนการเรียนศิลป์คำนวณ
อ๋อโอเค
เราชื่อชอปเปอร์อยู่แผนการเรียนฝรั่งเศส
เราชื่อมนมาจากศิลป์จีน
อ๋อโอเค
เราไปเข้าอยู่ศิลป์ญี่ปุ่นนะ
โอเค
เราชื่อซันเดย์มาจากศิลปกรรม
แต่นี่แกชื่ออะไรเหรอ
เราชื่อไดมอนด์นะเรียนอยู่วิทย์คณิต
โอเค
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
นี่รู้จักเพื่อน
อืมว่าแต่ตอนเนี้ยก็ใกล้ถึงเวลาเรียนแล้ว ถ้างั้นเดี๋ยวพวกเราแยกย้ายขึ้นห้องเรียนกันก่อนดีไหม
เออก็ดีนะ
งั้นไว้เจอกันตอนเที่ยงนะเจอกัน
เจอกันเพื่อนเจอกันเจอกัน
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
อ้าวสวัสดี
วันนี้เพื่อน ช่วยแนะนำแผนนี้ให้เราฟังหน่อยสิ
แผนการเรียนเนี้ยเหรอเขาชื่อว่าแผนการเรียนศิลปกรรมและการออกแบบส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะสอนเรื่องวาดเส้นจิตรกรรมสีน้ำ อืมสีอะคริลิกบนผ้าใบแล้วก็ยังมีลายไทยแล้วก็ผ้าพิมพ์อีกแผนการเรียนเนี้ยสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนเป็นอย่างมากเลยล่ะ แล้วก็ยังมีพาไปนอกสถานที่เพื่อที่จะได้ให้เด็กได้เรียนรู้เลยใหม่ๆพร้อมกับวาดรูปไปด้วยด้วย นั่นแหละ มามาวาดรูปกันเถอะ
Audio Jungle.
นี่ รูปที่เราวาดเป็นไง ใช้ได้ไหม
หอไอเฟล ฝรั่งเศส
Est-ce que tu apprends le français?
Oui.
Voilà, bienvenue dans la station Le français à l'école Satit Silpakorn. Ici, on apprend le français de façon super cool. C'est pas stressant du tout, on s'amuse en apprenant.
Oui, on fait plein de choses. Écouter, lire, écrire, parler. Et surtout, on parle aussi avec des francophones.
Ça aide beaucoup pour s'améliorer.
Mais le plus fun, c'est les activités. On cuisine des plats français. On apprend à manger comme les Français. Et parfois, on fait des sorties. C'est vraiment génial.
Et tu sais quoi? On peut même choisir le prénom français rien que pour nous. Moi, je m'appelle Viu et j'ai choisi Théa. Mon ami PM a choisi Valérie. Nurse a choisi Eva. Et voici Camille, c'est le prénom français de Ness. Et Anaïs, c'est le prénom facile de Idia. Trop chouette, non?
Même si on n'est pas beaucoup dans la classe, on est super proche, c'est comme une petite famille. Si tu veux apprendre une langue sympa, t'amuser et découvrir plein de choses.
可
Rejoignez-nous!
你好，欢迎来到艺术大学附属中学的汉语班。
现在你在汉语班的教室，我们的课程包括听力、口语、阅读和写作。
每年度中文语言与文化发展项目，比如春节，都由我们汉语班的学生主办。这个活动是从课堂内容与课外活动一体化教学。
我们春节活动也很热闹，也有很多活动，比如汉语学生才艺表演以及课程文化活动。
เออพวกเธอทำอะไรกันอยู่อ่ะ
こんにちは。もうすぐ七夕の日ですから、私たちは七夕の準備をしています。
เออที่โรงเรียนนี้จัดทาราบาตาได้วยเหรอ
はい、あります。โรงเรียนของพวกเรายังมีกิจกรรมเยอะมากๆเลย
そうですและโรงเรียนเรานะ มีทัศนศึกษานอกสถานที่ด้วย ห้องเรียนก็น่าเรียน เด็กสวยก็น่ารัก
とても可愛いです。
สังคมก็ดีทำให้การเรียนนะ สนุกมากขึ้นไปอีก
แล้วเธอรู้ไหม อีกกิจกรรมหนึ่งที่สำคัญมากๆของวันทนาบาตะเนี่ยก็คือการเขียนอวยพรขอดวงดาวงั้นเราไปเขียนกันเถอะ
อันนี้ใช่ห้องวิทย์คณิตเหรอ เราไปเรียนเลย
สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่แผนการวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ของเรานะครับ ก็พวกเรานะครับก็ได้มีการเรียนทั้งหมด 5 ตัวเป็นหลักนะครับผมก็จะมีทั้งชีวะฟิสิกส์เคมี คณิตศาสตร์พื้นฐานและคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะครับ ก็ ในการเรียนคราวนี้นะครับ ก็ยังมีการทดลองจริงอีกด้วย อย่างเช่น ด้านนั้นครับ การส่องกล้องจุลทรรศน์และการทดลอง และยังมีการทดลองสารเคมีต่างๆ ยังไม่มีเท่านั้นนะครับ ยังรวมถึง ทางด้านนู้นครับ ชีววิทยาการดองผัก ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ยังมีการทำโครงงานโปรเจกต์เองด้วยนะครับ ในแขนงของฟิสิกส์แล้วก็ในวิชาอื่น รวมถึงในด้านนี้ด้วยนะครับผม ก็เพียงเท่านี้แหละครับ นักเรียนตั้งใจดีนะครับ คลาสนี้ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับผม ขอบคุณมากครับ
โอเค คือแผนการเรียนภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์ของเราเนี่ยก็จะมุ่งเน้นไปที่ภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์เป็นหลัก
อืม
โดยที่เราก็จะมีการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์และก็โค้ดต่างๆเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในการสอนด้วย โดยที่เราก็จะนำมาบูรณาการเพื่อส่งเสริมทาง ความสนใจ แล้วก็การมีส่วนร่วมในห้องเรียนของผู้เรียนมากขึ้น โดยที่เราก็จะพัฒนาเป็นเกมทางคณิตศาสตร์ต่างๆ เพื่อส่งเสริมทางด้านความรู้และก็ทักษะ แล้วก็ยังทำให้นักเรียนเนี่ยมีคะแนนเก็บตลอดเทอมด้วยนะ และที่สำคัญเนี่ยมันก็ยังช่วยให้เราเนี่ยมีส่วนร่วมในห้องเรียนมากขึ้น แล้วก็มีความสุขในการเรียนมากขึ้น ข้อเนี้ยเป็นเรื่องของการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นของสิ่งของที่ไม่แตกต่างกันทั้งหมด มาเขาให้คำว่า mathematics คำว่า mathematics มีกี่ทั้งหมดตัวอักษร
11ตัว
ตอบไปเลย
เฮ้ยถูกแล้ว
แล้วก็ตัวต่อไปมี m กี่ตัวอักษร
มีแค่สองตัวเองอ่ะ เฮ้ยถูกว่าจะได้คำตอบเป็น เฮ้ยถูกต้องแล้ว
แกเก่งอ่ะ
โถไม่หรอกแกช่วยเราเยอะเลยขอบคุณมาก ใกล้จะพักเที่ยงแล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินหน่อยดีกว่า
เอ้า เจอกันอีกแล้ว สวัสดีเจอกันวันนี้เนี่ยเที่ยงแล้วกินข้าวปะ ได้ได้มาแล้วเดี๋ยวมาแล้วเนี่ยลงหาไปลงหาไปไป
เฮ้ยไปไป ไป ไอแล้วว่าจะไปซื้อของศิลปะไปเป็นเพื่อนเราหน่อยได้ไหม
ได้งั้นเดี๋ยวเราต้องทำเรื่องออกนอกโรงเรียนกันก่อน โอเคงั้นเดี๋ยวไปห้องพี่ฝนกันเนาะ
ไป
ไป
ขอให้เข้าห้องครับ
สวัสดีครับพี่ฝน
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกผมอยากจะมาทำเรื่องออกนอกเรียนครับไปพอดีว่าจะไปซื้อเครื่องเขียนครับ
อ่ะหนูจะไปซื้ออุปกรณ์การเรียนใช่ไหม
ครับ
จะไปซื้อที่ไหนมันจะมีสองที่นะคะ คือในมหาลัยกับนอกมหาลัยนะคะ ถ้าในมหาลัยเราจะให้บัตรสีชมพู แต่ถ้านอกมหาลัยเราจะให้บัตรสีเขียวนะคะ ในการขอออกนะคะ ก่อนที่เราจะออกไปเราต้องเขียนในสมุดที่พี่ให้ไว้ก่อนนะคะ
ครับ
มันจะมีสองเล่มนะคะ เล่มออกนอกมหาลัยกับเล่มในมหาลัยนะคะ
ครับผม
หลังจากที่หนูเขียนแล้วนะคะ ถ้าเล่มนอกมหาลัยก็จะเป็นผู้บริหารที่เซ็นให้นะคะอนุญาต ส่วนในมหาลัยก็คือจะเป็นอาจารย์เวรประจำวัน หรืออาจารย์ฝ่ายส่งเสริมวินัยที่สามารถเซ็นให้ได้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เอ้ยขึ้นไปเรียนปะ
งั้นเดี๋ยวเราไปเรียนแล้วนะบ๊ายบาย
Many hours later.
เฮ้ย เรียนวันนี้เป็นไงกันบ้างอะโอเคไหมสนุกดีนะ
สนุกเลย
พี่ว่าสนุก
สนุกนะใช่ใช่เพื่อน
เพื่อนใหม่ก็ friendly
ใช่ใช่
ใช่เราว่า
เข้าถึงง่ายมาก
สอนดีมากเลยนะ
อาจารย์ก็สอนดี
อาจารย์ดีมาก
แล้วแต่ละสายแต่ละคนเป็นไงบ้างอะ
ของเราก็ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็เพื่อนๆก็เข้ามาช่วยเราตลอดเลย
ใช่
เซนเซน่ารัก
มีคนช่วยตลอด
ใช่
ก็สำหรับนักเรียนที่เข้ามาใหม่นะครับ พวกเราก็ขอให้ทุกคนสนุกกับชีวิตในรั้วมัธยมนะครับผม
แล้วก็นะครับใครที่ไม่เข้าใจแล้วก็สงสัยตรงไหนนะครับ สามารถมาถามพวกเราได้เสมอเลยครับพวกเราก็เป็นสภานักเรียนที่นี่นะครับ แล้วก็นะครับ เจอกันนะครับก็สามารถทักทายกันได้เหมือนเดิมนะครับ มีใครนะไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่าสงสัยนะครับ ที่นี่ต้องไปตรงไหนนะครับส5อยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยครับสามารถถามพวกเราได้เลยครับ เจอกันก็ทักทายกันได้เสมอเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับพวกเรานะครับอยากจะบอกทุกคนว่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศิลปากร
ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับ ทางโรงเรียนเรานะครับ ก็นะครับได้มีหลักสูตรใหม่นะครับ โดยที่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 ห้องด้วยกันนะครับ โดยที่ 2 ห้องแรกนะครับ จะเป็นห้องการเรียนแบบปกติครับ และห้องที่3นะครับก็จะเป็นห้องนะครับสำหรับการเรียนแบบทางภาษานะครับ โดยที่จะชื่อว่าห้องไตเลงกัวนะครับ โดยที่จะแบ่งออกเป็น 3 ภาษาด้วยกันนะครับ โดยจะมีภาษาจีนนะครับ ภาษาญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็จะมีภาษาเกาหลีนะครับผม และห้องสุดท้ายนะครับก็เป็นหลักสูตรที่พวกเราตั้งใจพัฒนามากๆเลยนะครับ ก็คือหลักสูตร STEAM Robotics นะครับ ก็จะได้มีการนำเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็หลักสูตรทางวิทยาศาสตร์นะครับเข้ามาประยุกต์ใช้นะครับในการเรียนมากขึ้นด้วยนะครับถ้างั้นนะครับน้องๆก็ทุกคนนะครับก็อยากจะให้มาเรียนนะครับด้วยความสนุกนะครับ แล้วก็มีความสุขกับสถานที่แห่งนี้มากครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับอีกครั้งครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับและนี่เป็นเบื้องหลังของคลิปปฐมนิเทศนะฮะที่ค่อนข้างจะวุ่นวายเลยทีเดียวนะ
ใช้ประธานนักเรียนชั่วคราว
มา ขึ้นมา